สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม EQS นะครับที่ใช้วิเคราะห์แบบจำลองสมการโครงสร้างนะครับ เนื้อหาในวันนี้จะเป็นเรื่อง Crosstab และก็ Chi-square Test นะครับ สำหรับ Crosstab กับ Chi-square Test นั้นนะครับ ก็เป็นสถิติที่ อยู่ในลำดับต่อไปของ t-test นะครับ จาก t-test แล้วก็จะมาเป็นพวก Chi-square แล้วก็ ANOVA นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็คือการวิเคราะห์ตารางไขว้ครับ และทดสอบ Chi-square พร้อมกันด้วยนะครับเราสามารถเปิดข้อมูลได้จาก SPSS หรือ Dat File นะครับในโปรแกรม EQS นะครับสามารถนะครับดึงข้อมูลนะจาก SPSS กับ Dat File มาได้นะครับ หรือพอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ EQS ก็จะบันทึกข้อมูลนะครับให้อยู่ในรูปของ ESS เป็น Data ที่อยู่ใน format ของ EQS นะครับดังนั้นเราก็ Import มาได้แล้วก็ save ใน EQS ได้นะครับ เมื่อเปิดไปแล้วนะครับ เราก็ไปที่ Analyze เลือก Crosstab นะครับ ก็จะมี Two way Three way แล้วก็ Multi way นะครับสำหรับเวอร์ชันที่ผมได้มานั้นนะครับ ได้วิเคราะห์ได้เฉพาะ Two way กับ Three way นะครับ เราก็มาเลือกที่ Two way นะครับ จากนั้นนะครับดึงตัวแปรกำหนดตัว row column นะครับ ผมกำหนดให้ row เป็นเพศนะครับ ชาย คอลัมน์เป็น shape นะครับ แล้วก็ให้แสดงเปอร์เซ็นต์แถวกับคอลัมน์นะครับ แล้วก็ตัว expected value นะครับ expected คือค่าคาดหวังครับ โดยที่ใน chi-square นั้นค่าคาดหวังควรจะ ถ้าเกิดต่ำกว่า ห้า จะต้องมีไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ของจำนวนเซลล์นะครับ ไม่งั้นผลการวิเคราะห์ chi-square ก็จะไม่น่าเชื่อถือนะครับ ผลการวิเคราะห์ก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัวแรกนั้นก็จะเป็นรหัสนะนะครับ ตัวนี้เพศชายศูนย์ก็คือเพศหญิง หนึ่ง คือเพศชาย total คือรวมนะครับ ส่วนตัวแปรที่เป็น shape หนึ่ง คือผอม สอง สมส่วน และ สาม คืออ้วนนะครับ ทีนี้ ตัวแรกนั้นก็จะเป็นจำนวนเซลล์นะครับจำนวนความถี่ ตัวถัดมาเป็นเปอร์เซ็นต์ของเซลล์นะครับ นะครับเปอร์เซ็นต์ของเซลล์ ตัวที่ สาม เป็นเปอร์เซ็นต์ของ row นะครับ หมายความว่าในแนวนอนเนี่ยนะครับรวมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แนวตั้งก็คือคอลัมน์นะครับ รวมนี้เป็นคอลัมน์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ expected value ก็คือในเซลล์นั้นมีค่าคาดหวังเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่น แปด ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ นะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าตัวนี้ต่ำกว่าห้า นะฮะตัวนี้ต่ำกว่า ห้า แต่ว่าทั้งหมดมีทั้งหมด หก ช่องครับ นะครับ หก ช่อง หนึ่ง ใน หก ก็แสดงว่าน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นผลการวิเคราะห์ตัวนี้ก็น่าเชื่อถือครับใช้ได้ครับ ทดสอบอตัว chi-square ก็ได้ P value จุดศูนย์ศูนย์ห้า ก็ significant นะครับ significant นะครับ โดยทั่วไปเราใช้ Pearson chi-square นะครับ ได้จุดศูนย์ศูนย์ห้า ก็คือ sig หมายความว่า ตัวเพศกับ ความรู้สึกต่อรูปร่างตนเองนั้นมีความสัมพันธ์กัน หรือนะครับเพศที่แตกต่างกันจะมีความรู้สึกต่อรูปร่างตนเองที่แตกต่างกันเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวที่สามารถทดสอบได้ทั้ง ความสัมพันธ์และความแตกต่างนะครับ Chi-square Chi-square จะเป็นสถิติที่เขาเรียกว่าแบบทดสอบได้ สอง แบบนะสามแบบจริงๆได้ สาม แบบนะสารูปสนิดีด้วย แต่ว่าตัวนี้เราไม่ได้พูดถึงสารรูปสนิดีเราทดสอบตัวอะไรครับ ทดสอบความสัมพันธ์กับความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ เราก็ไปที่ Open ครับ ผมขอใช้ข้อ ไฟล์ข้อมูลเดิมนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเราเปิดข้อมูลมา จากนั้นนะครับเราไปที่ Analyze เลือก Crosstab ครับ แล้วก็เลือก Two Way นะครับ ตัวที่ผมจะโชว์นะครับ ผมก็เอาแค่ expected value แล้วกัน แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ row กับคอลัมน์ ตัวแปรคอลัมน์นั้นผมใช้เป็น male ครับ ก็คือเพศชาย ส่วน row นั้น เออ คราวที่แล้วเนี่ยผมใช้เป็นอะไร row เป็นเพศชายใช่ไหม row เป็นเพศชาย เดี๋ยวผลจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ shape เป็นคอลัมน์ครับ แล้วก็ตอบโอเคนะครับ ตัวนี้ก็ขยายนิดนึงครับ เป็น สองร้อย แล้วกันนะครับ เราก็จะได้ตารางนะครับของ crosstab มาข้างล่างเป็น chi-square นะครับ เป็นการทดสอบ chi-square เราก็จะเห็นว่ามีนะครับ ตัวนี้เป็นเพศชายนะครับ ศูนย์ก็คือ ศูนย์ของเพศชายก็คือเพศหญิง หนึ่ง ของเพศชายก็คือเพศชาย ส่วนแนวคอลัมน์นั้นก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม ตัว หนึ่ง ก็คือรู้สึกตัวว่าตัวเองผอม สอง สมส่วน สาม คืออ้วนนะครับ ส่วนค่าต่างๆนั้นก็เป็นนะครับความถี่จำเปอร์เซ็นต์ของเซลล์ เปอร์เซ็นต์ของ row นะครับ เปอร์เซ็นต์แนวคอลัมน์ แล้วก็ค่าคาดหวังนะครับ ตรงค่าคาดหวังนี้จะเห็นว่านะครับ มีน้อยกว่า ห้า อยู่ หนึ่ง ช่องก็คือตัวนี้นะครับ หนึ่ง ใน หก ก็ถือว่าน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่ง ใน หก ก็ถือว่าน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นผลการวิเคราะห์นี้ก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้ เดี๋ยวเรามานะครับติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ ท่านสามารถติดตามงานต่างๆ ผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ